คลิปนี้กาสามขาขอนำเสนอ 10 อันดับนักเตะญี่ปุ่นที่มีค่าตัวในการย้ายทีมสูงที่สุดณเวลานี้ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 10 Koki Saito เกิดวันที่ 10 สิงหาคมปี 2001 เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้า โดยย้ายจากสโมสรโยโกฮาม่า FC ใน J2 ลีกไปลอมเมล SK ทีมจาก 1B Pro League ลีกดิวิชั่น 2 ของเบลเยียม โดยค่าตัว 2.21 ล้านยูโรในวันที่ 4 มกราคมปี 2021 อันดับที่ 9 Takayuki Suzuki เกิดวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1976 ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า โดยย้ายจากทัพกวางเขาเหล็กคาชิมะแอนเลอร์ส ไปเรดสตาร์เบลเกรด ทีมดังจากศึกซูเปอร์ลีกาเซอร์เบีย ลีกสูงสุดของประเทศเซอร์เบีย โดยค่าตัว 2.5 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 2006 อันดับที่ 8 Shinji Ono เกิดวันที่ 27 กันยายน ปี 1979 ตำแหน่งกองกลางตัวรุก โดยย้ายจากเฟเยนูร์ด สโมสรชื่อดังจากเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ กลับมายังสโมสรเดิมที่เขาเคยค้าแข้งอยู่ก่อนหน้าอย่างทัพปีศาจแดงแห่งเกาะญี่ปุ่น อุระวะเรดไดมอนด์ส โดยค่าตัว 2.5 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 2006 อันดับที่ 7 Hiroki Mizumoto เกิดวันที่ 12 กันยายน ปี 1985 ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โดยย้ายจากกัมบะโอซาก้าไปร่วมทัพเกียวโตซังงะ โดยค่าตัว 2.5 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2008 อันดับที่ 6 Yuki Abe เกิดวันที่ 6 กันยายน ปี 1981 ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ โดยย้ายจาก JEF United ชิบะ ที่ณตอนนั้นยังโลดแล่นอยู่ลีกสูงสุดอย่างเจลีก ไปร่วมทัพอุระวะเรดไดมอนด์ส โดยค่าตัว 2.7 ล้านยูโร ในวันที่ 1 มกราคม ปี 2007 อันดับที่ 5 Gen Shoji เกิดวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1992 ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ย้ายจากคาชิมะแอนเลอร์ส ไปร่วมทีมตูลูส สโมสรจากลีกเอิงฝรั่งเศส โดยค่าตัว 3 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2019 อันดับที่ 4 Kaoru Mitoma เกิดวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1997 ตำแหน่งปีกซ้าย โดยย้ายจากทัพอัสซูโรเนโรคาวาซากิฟอนตาเล่ไปร่วมทัพไบรตัน ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยค่าตัว 3 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 2021 ที่ผ่านมา อันดับที่ 3 Takuma Asano เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1994 ตำแหน่งปีกขวา ย้ายจากทัพลูกศรสีม่วงซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา ไปร่วมทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยค่าตัว 4 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2016 อันดับที่ 2 Hiroshi Kiyotake เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1989 ตำแหน่งมิดฟิลด์ริมเส้นฝั่งซ้าย ย้ายจากสโมสรเซบีย่า สโมสรชั้นนำแห่งศึกลาลิก้าสเปน กลับมาร่วมทัพเซเรโซโอซาก้าอีกครั้ง โดยค่าตัว 5.1 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2017 และอันดับที่ 1 ตกเป็นดีลของ Kyogo Furuhashi เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 1995 ตำแหน่งปีกซ้าย ย้ายจากทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเกาะญี่ปุ่นวิสเซลโกเบ ไปร่วมทัพเซลติก FC สโมสรชื่อดังจากลีกแดนวิสกี้ในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพ โดยค่าตัวถึง 5.4 ล้านยูโร เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2021 ที่ผ่านมา ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับนักเตะเชื้อสายญี่ปุ่น ที่มีค่าตัวในการย้ายทีมทั้งย้ายเข้าและย้ายออก โดยทางเราต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Transfer Market ที่มีข้อมูลและสถิติให้เราได้อ้างอิง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดทีมงานกาสามขาขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆอยากดูคลิปการจัดอันดับอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ ถ้าชอบกดถูกใจหลงไหลกดติดตามอยากเป็นติงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire